ในการนี้นะครับกรบนรในฐานะเป็นตัวแทนของคอสอชอก็คือคณะความรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าถึงและเข้าใจประชาชนก็คือเราต้องเข้ามาในเชิงลึกนั่นะคือเข้ามาเยี่ยมเยียนแลวเข้ามาดูแลทุกสุขของประชาชนนะครับและทําให้ประชาชนมีความสุขให้ได้ไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มใดหรือมามีความคิดใดๆก็แล้วแต่เราจะดําเนินการ วิถีทางนะให้พวกเราเดินหน้าตู้ให้เราเทิดทูนสถาบันันอที่เรารักยิ่งนะครับตรปรนเป็นหน่วยงานหนึ่งในด้านความมั่นคงของจังหวัดนนทบุรีนะครับมีภารกิจ5ด้านนะครับ5ด้านด้านแรกก็คือด้านยาเสพติดนะครับเราก็ามาดูแลในหมู่บ้านท่านให้เป็นอย่างดีนะครับได้ส่งตัวแทนสายข่าวเข้ามานะครับเรื่องที่2ก็เป็นรายงานต่างด้าว เราก็เข้ามาตรวจสอบนะครับท่านมีเบาะแสรหรือมีใครใช้แรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องหรือมีการกดขี่ผมเห็นก็สามารถแจ้งได้ที่กรมาธารด้านที่สามก็คือด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ครอบคลุมหลายอย่างนะฮะมีทั้งขยะน้ำบาดาลหลายอย่างนะฮะหลายอย่างน้ำบาดาลในนี้มิงมีอยู่หรอคะน้ำบาดาลยังมีบางบ้านลักจอบอ๋อเหรอคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า มันจะมีผลกระทบก็คือบ้านเราจะซุดนะครับหมายถึงว่าถ้าน้ําบาดาลในพื้นที่ท่านดูดออกไปมากอาคารบ้านเรือนของท่านก็จะซุดลงนะครับอันนี้เราก็มีหน้าที่รายงานเพราะว่ากอรมนไม่ใช่ทห,หารนะครับกอรมนคือเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารไม่ใช่ทหารนะครับทหารเป็นแค่กิ่งๆหนึ่งของกอรมนกอรมนทําร่วมตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดยันท่านประหลัดปกครองนะครับรวมถึงตำรวจในท้องที่ทุกอ,อําเภอทุกตําบล อย่าได้มองว่ากรรมนรเป็นทหารนะครับทหารเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เข้ามาดูแลและเป็นผู้ประสานงานนะครับสิ่งใดที่หน่วยงานราชการติดขัดเรากรมนทหารเราจะเข้าไปต่วลำดับต่อไปก็คือในเรื่องความขัดแย้งนะครับความขัดแย้งซึ่งในช่วง9เดือนที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นเห็นกันนะครับความขัดแย้งในเราไม่เรียกว่าสีเราเรียกว่าต่างความคิดต่างอุดมคติ เราคอสอชอได้มอบหมายให้กรมนอจังหวัดนะครับเข้าเป็นผู้ประสานงานและจัดคืนความสุขเราจัดทุกอำเภอนะครับจัดทุกอำเภอทุกตำบลในขั้นนี้ยังปฏิบัติอยู่นะครับถ้าจะได้ฟังทางทีวีเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ทุกหมู่บ้านทุกจังหวัดทํานะครับปองดองสมานฉันและเซ็นเอ็นโอโมยูอย่าไปคิดว่าการเซ็นเอ็นี้ไม่มีความหมายมันเป็นการปฏิญาณตนว่าเราจะ เดินหน้าเพื่อประเทศไทยนะครับเดินหน้าเพื่อประเทศไทยเราจะไม่บาดหมางกันแล้วก็เอาอย่างนี้นะครับหลังจากนี้นะครับเราจะทําการเข้าพิธีการสักเล็กน้อยนะครับขณะนี้ผู้บัชาเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว ท่านสจก็เดินทางมาถึงแล้วน่โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานของเราและทั้งคู่เลยนะครับพันเอกอนันตกรดวงอภรนะครับท่ารองคิดขออรมนจังหวัดนนทบุรีและท่านสจสมคิดมากวงค่ะขออนุญาตครับขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับทัสท่านค่ะ วิ้งอยู่วิ่งอยู่วิ่งลูกเขาถ่ายรูปเป็นอยู่ต้องติดในตาที่เราคาดนะครับต้องถือที่คาดได้โดนกลางต้องถือว่าเราเองกินบุญด้วยกันนะครับนะครับเพราะว่าวงนี้นะครับมีผู้กล่าวว่าไม่ต่ดกระแตโคนแล้วก็ระบายหลายอำเภอแล้วนะครับก็การที่ยังไม่ได้กล่าวว่าจะประกาศบูชานะครับยินเกินได้นะครับเราได้กล่ามาแล้วนะครับอย่งนี้นะครับตั้งวงนี้ค่อนข้างที่จะตัดสินนะครับวันนี้ฝนตกตั้งเขาตกรอบด้านะวันนี้เราขอได้ ก็ถามไปบอกถ้าเราถ้าเราบอกก็จะไปไปดูหน้าเราอยากรู้อยากว่าอัญชลีใครรู้จักเกิอาจารย์ของเราว่านะครับในประเทศเราเอจีอีการที่กรรมาธิการต้องปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกนะครับแล้วก็จะขออนุญาตเรียนเชิญสจเล็กด้วยนะครับอยู่ไหนครัเขาเชิญครับหอหล่อทั้งคู่นะครับแต่ตามที่เข้อน้องเขาว่าเลยขออนุญาตครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานเลยนะครับ ครัเรียน,นอันตอนเล็กนะครับอันประธานหมู่บ้าน,นครับผู้นำชุมชนนะครับตลอดจนแขกผู้มีเกียรติครับผมอันเอกอนันต์ขดดวงอัำพรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมนเบุรีนะครับวันนี้ยินดีนะครับได้รับเกียรตินะครับที่ได้เข้ามาในพื้นที่ชุมชนนะครับได้ถูก โอกาสถูกจังหวะนะครับซึ่งผมเห็นว่าพื้นที่ชุมชนตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ชุมชนที่มีพื้นฐานพื้นฐานของความรักพื้นฐานของความสามัคคีนะครับแล้วก็มีต้นทุนของทางสังคมที่ดีมากนะครับซึ่งท่านผู้นำชุมชนนะครับน้อง คุณสุวิมนนะได้เข้าไปปรึกษาหารือในเรื่องการจัดงานนะครับผมก็เห็นชอบแล้วก็มีความดีใจนะครับท่านบอกว่าสถานการณ์ในหมู่บ้านมีความรักคข่มีการจัดงานเป็นประเพณีตามปกตินะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับที่จะมีกิจกรรมซึ่งกิจกรรมตรงนี้ นะครับนะตั้งแต่ทางคณะคอสชได้ควบคุมอำนาจการบริหารประเทศนะครับก็ได้มีข้อห่วงใยแล้วก็มีการกำหนดนะครับที่จะให้ทางกรมนจังหวัดนนทบุรีนะครับเหมือนกับดูแลทุกสุขนะครับแล้วก็การปฏิบัติต่างๆซึ่งดูแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็สิ่งที่คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับต้องการก็คือการดำเนินการในเรื่องของออความรักความสมานฉันนะครับการเทิดทูนสถาบันแล้วก็ขอให้กิจกรรมงานต่างๆที่มีประชาชนเยอะๆเนี่ยได้ร่วมกันนะครับร่วมกัน เพื่อเกิดภาพลักษ์ของความสามาคัคคีแต่เนื่องนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนะครับต้นทางของความรักความสามัคคีซึ่งมีเป็นเหตุผลที่ไม่ต้องพิสูจน์ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกเรายึดมั่นนะครับพวกเราไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับมีความคิดเห็นทางการเมือง แตกต่างกันยังไงเมื่อเรานึกถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเราก็จะอันหน้านะครับแล้วก็ระลึกรู้ว่าพระมหารมหากษัตริย์ของเรานะครับไม่ว่าจะกี่พระองค์มาแล้วนะครับสืบทอดมาตั้งแต่สมัยบูรพามหากษัตริย์ตั้งแต่โบราณมานะครับท่านเสชละนะครับแล้วก็ ได้รักษาพื้นแผ่นดินไทยกิจกรรมตัวนี้ก็ขอน้อมนำนะครับให้พวกเราร่วมนะครับโดยตั้งจิตตั้งใจแล้วก็กิจกรรมตัวนี้ก็เ,เป็นการปฏิญาณน,นะครับอันดับแรกอันดับที่สองเราจะร้องเพลงจดูดีมหาราชานะครับก็ถือว่ากิจกรรมณวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง หรือว่าหมู่บ้านนั้นเป็นต้นแบบของความรักความสามัคคีที่ผมเข้ามาอย่างเป็นทางการหมู่บ้านแรกนะครับให้ท่านภูมิใจว่าผมเข้ามาอย่างเป็นทางการเลยนะครับแล้วก็ขอ,อให้ท่านน้อมจิตน้อมใจนะครับแล้วก็ตั้งใจนะครับอาจจะขัดจังหวะสักเล็กน้อยนะครับผมขอปฏิบัติเลยครับ กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็ออท่านพันเอกอน,น,นอันนันกิจดวงอ,อัมพรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ท่านพลเอกอพันเอกถาวรไทยแขกหัวหน้ากลุ่มข่าวอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีแล้วก็อีกหลายท่าน ที่มาร่วมในงานวันนี้ผมสอจอสมคิดมากวงที่มีส่วนร่วมกับพ่อแม่พี่น้องหัวหน้าชุมชนหลายหลายท่านพวกเรามีความมันฉันันแล้วก็มีความรักมัคคีกันก็ถือว่าเป็นความตอบื้มปิติยินดีที่พวกเราเป็นนำร่องในการทำกิจกรรมอันนี้ก็ได้เกียรติจากท่านและก็หลายหลท่านที่เสียสละ เวลาแล้วก็มาร่วมงานกับพวกเราและผมเองก็หวังอย่างยิ่งว่าความรักความสำมัคคีของพวกเราก็ยังมีเหมือนเดิมและมากๆขึ้นงานครั้งนี้หลาย,หลายห,ลายหลายหน่วยงานที่เช่นประธานชุมชนพานแอนปิงนมและผู้นำชุมชนทั้งหลายเราก็มาร่วมกันสังสั์สามคัคคีมาร่วมในงานวันนี้ถือว่าเป็น การที่เริ่มต้นเป็นแบบอย่างของหมู่บ้านชุมชน,นหลายๆที่เป็นแบบอย่างที่ดีมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้ผมสจออเล็กสจผมคิดว่าพงรับใช้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ประสานประสานมาทา,ทางผมได้ตลอดเวลาแล้วก็ยินดีอนวยารทะดวกแล้วก็ร่วมมือกับพอสช,อชอแล้วก็กอ,อรอมนอเป็นอย่างดี ทุกท่านมีความมีแต่รอยยิ้มความสุขความสันหวังและก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประธานชุมชนประธานหมู่บ้านประธานศูนย์อสม,มอและจิตอาสาทุกท่านแขกผู้เกียรติทุกท่าน,พ,านพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องชุมชนหมู่บ้านอัชนชรีและชุมชนใกล้เคียงทุกท่านมีความร่วมงานปองดองมานฉันท์ สัมพันธ์ในอัญชลีและเพื่อนชุมชนต่างๆในจังหวัดนนทบุรีของเราในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีซึ่งตอนบ่ายก็มีงานซึ่งผมก็มาร่วมงานตั้งแต่ตอนบ่ายมีการทําบุญบรรจุวัตถุมงคลในฐานพระพุทธรูปประจำหมูบ่บ้านของเราอัญชลีของเรานะครับร่วมกับทําบุญเอี่ยนพรรษาเจ็ดวัดหรือเจ็ดเล่มเจ็ดวัดด้วยกันพวกเราก็มาร่วมกันแล้วก็มาร่วมงาน พบะฝะสังสรรค์กันตอนนี้พี่อัญชลีเพื่อก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนและเพื่อนชุมชนส่วนใหญ่ก็คุ้นหน้าคุาค้นตากันแล้วก็รู้จักกันดีทำงานกิจกรรมร่วมกันประเพณีต่างๆโดยตลอดวันนี้ถือว่าเรามาเพิ่มความสุขให้แก่พวกเรามีแต่รอยยิ้มและเพื่อนๆนบ้านเพื่อนเพื่อน,น,อน,อน,อนชุมชนที่เป็นรักใร้ของพวกเรา ร่วมมือพัฒนาชุมชนของเรารวมถึงชีวิตความอบอุ่นทุกๆครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นไปก็เดี๋ยวจะมีพิธีสวดดีนะครับขอให้พวกเราก็สวดดีกาตามพระเจ้านะครับพวกเราทุกคนพวกเราทุกคน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสำนึกในมหากรุณาธิคุณของพระบุรพรมหากษัตร,ริย์ว่ามหากษัตริย์ทุกพระองค์ทุกพระองค์ที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยพวกเราจะปองดองพวกเราจะปองดองสามัคคีกันสามัคคีกัน เพื่อให้ชาติไทยเพื่อให้ชาติไทยอันเป็นที่รักของเราอันเป็นที่รักของเราเป็นแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นแผ่นดินที่ร่มเย็นและสงบสุขตลอดไปและสงบสุขตลอดไปชาติของเราชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้เป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ก็เพราะบรรพบุรุษของเราเพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเลือดเอาเนื้อเอาเนื้อเอาชีวิตเอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเขาแลกไว้และความลำบากเขายากเข็ญซึ่งแลกไว้เราต้องรักษาชาติเราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องเสียสละเพื่อชาติเราต้องเสียสละเพื่อชาติสร้างความปองดองสร้างความปองดองสามัคคีสามัคคีเพื่อให้ชาติไทยเพื่อให้ชาติไทยเป็นแผ่นดินเป็นแผ่นดินที่ร่มเย็นที่ร่มเย็นและสงบสุขตลอดไปและสงบสุขตลอดไปขอบคุณครับ ต่อไปเป็นการร้องเพลงศาสตดูดีมหาราชาครับหนึ่งเที่ยวครับ มิพลมิ่งวันปวงชนประชาชา,ชาไทยมารอขัดเสียผู้ใดดุดร่มโพรงใสของปวงประชา ว่าหมู่บ้านนี้รัดเทิดตูนสถาบันมากครับขอบคุณครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับขออนุญาตครับในระดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็ท่านสอจอนะครับอันที่แรกใช่ไหมคะใช่แล้วถูกต้องเราจะได้ดำเนินการเราเรา,เราต้องอนนี้ไปถ่ายครับอันนี้เราได <ป S> ้<ห>ถ่ายทอดไปทางช่อง5้านะครับก็จะใครดูบันทึกเทปก็คงได้ดูพรุ่งนี้เช้าหรือพรุ่งนี้ตอนเย็นตอนทุ่มหนึ่งนะครับได้ลงออกช่อง5้าไปนะฮะ แล้ค่ะตายแล้ววันนี้แต่งตัวไม่สวยอะ่ะเวรกรรมเลยทำไมพี่แขกไม่บอกก่อนล่ะอ่าเพราะเรานอกจากจะมีช่อง5เสร็จแล้วเราก็จะมีเคเบิลทีวีของท้องถิ่นเรานะครับได้ทำการบันท<อ>ึกเทปนะครับ<อ>แล้วก็ได้ออกอากาศใครที่รับเคเบิลของจังหวัดนนทบุรี<อ>ก็จะเห็นพวกเรานะครับเป็นหมู่บ้านแรกที่จะได้เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะครับภูมิใจนะคะชาวหมู่บ้านนันชลีและชุมชนข้างเคียงนะคะ เห็นไหมตบมือตบมือกันหน่อยแล้วภูมิใจให้กับตัวเองนะคะทุกท่านมีส่วนร่วมในการรักและสามาัคคีซึ่งกันและกันนะคะหมู่บ้านเราจะได้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมีกิจกรรมอะไรเราก็จะได้ช่วยกันนะคะไม่ว่าจะทําบุญสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมีงานบวชนาดไหมใช่ทั้งบวชนาทั้งแต่งงานนะช่วงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ ฝ่ายภาคคนละเรือนนะครับเป็นลงตอนที่สัญญาก่อนนะครับค่ะขอ,ขอประชาะสัมพันธ์นิดนึงนะคะใครที่ยังไม่ได้นําหางบัตรมาให้นะคะเดี๋ยวเรจาจะมีแจกรางวัล,ลเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆละลนะคะสําหรับชาวชุมชน<ล> <ๆ S 2> นะคะเป็นการตอบแทนนิดๆน่อยๆนะคะถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้นำมานำมาส่งนะคะขอ่ะขอทราบขอทราบที่หนึ่งรางวัลใหญ่คืออะไรครับเนี่ยโอใหญ่บ้านพร้อมดินดินกว่าบ้านพร้อมนี่สิ่งมากกว่ามั้งคะ นึกว่าบ้านพร้อมดีๆผ่อนตามหลังให้บ้านไปหนึ่งหลังแล้วก็หาผ่อนเราเองหาผ่อนเอาเองครับโอเคค่ะรับต้องขอขอบคุณท่านผู im> <im ้หลักเสีสเทีาเนาะรก็นเชิญเลยนะครับโกานี้ก็ขออนุญาตดึงเลยนะเราจะวางไที่ไหนกันน ศูนย์ปรองดองสมานฉันเพื่อการปฏินรูปบางอำนวยการาากภาษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีแซมสร้างความสุขสามาีของคนในชาติไทย ของคนในชาติไทยซึื่งความสุขให้สุขประชาชนคน ประชาชนสปปคอ,อรมนอจังหวัดนนทบุรีพันเอกอนันต์ปิดดวงอำพร่ว,ง,วงใหญ่ทวงชนมาปรองดองกันสร้างความสุขสันเพื่อกันทุกคนทั้งจังหวัดนนทบุรีมีความสุขใจเพิ่มความรักลดความขัดแย้งไม่แบ่งสีสันถ้าทุสนสถาบันพระมหากษัตริย์ หิดมันไว้จะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นคนไทยลืมเรื่องเลวร้ายลืมไปหันมารักกันส่งเสริมกิจกรรมฟังความคิดของประชาชนที่น้องเมืองนนท์แล้วนำมาบูรณาคาเชาวเมืองนนทบุรีมีใจหยึดมันเธอทูลสถาบัน มหากษัตร์่วมทนดวงใจ ลืมเรื่องเลวร้ายลืมไปหันมารักกันส่งเสริมกิจกรรมฟังความคิดของประชาชนพี่น้องเมืองนนท์แล้วนำมาบูรณาการชาวเมืองนนท์ทบุรีมใจยืนมัน่นเธอทูลสถาบันพระมหากษัตริย์่วมทนดวงใจ